แน่ๆไอ้บิ๊ก
ครับครับ
วันนี้ก็ได้เลิกงานอย่างดีมาเล่นกิจกรรมสุดท้ายของ patch โหดแล้วใช่ไหมบิ๊ก
อ่าเลิกงานยามดีนะฮะ
ดองมากี่วันแล้ววะโอ้ยเปิดสครบเลยวะบิ๊ก
เออเออสามารถเล่นได้แบบครบทุกอันเลยนะเว้ยบอส
โอ้ยเล่นได้ทุกด่านเลยอ่ะอ่ะก็กิจกรรมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรนะแต่ว่าแต่ละด่านก็จะได้ Primogem ถึงหกสิบเลยนะ
โอ้เรามีทั้งหมดเจ็ดด่านเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วก็มันเอาแต้มแค่ห้าร้อยก็ผ่านแล้วเหรอ
เอออย่างงี้ก็เอาแต้มแค่ห้าร้อยไหม
อืม เออห้าห้าร้อยเจ็ดด่านปะมีกี่ด่านนะเจ็ดด่านเออ
เออ เจ็ดด่านเจ็ดด่านเด้อแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเดี๋ยวบิ๊ก
เออ
เอ๊ะ ไอบิ๊กไอบิ๊กไอบิ๊ก
อืมครับ
มันบอกว่าไม่สามารถทำได้ในโหมดเล่นหลายคนว่ะบิ๊ก
เอาล่ะ
<laughs> เออเฮียแล้วไงเออ
เอาจริงกูรู้อยู่แล้วแหละว่ามันกิจกรรมอย่างเงี้ยมันเล่นหลายคนไม่ได้มันเล่นได้คนเดียว
โอ้โหเฮียพอเห็นปุ๊บรู้ดีเลยนะ
เอ้ยรู้อยู่แล้วรู้แล้วจริงอันนี้รู้อยู่แล้วจริง
อ่ะอันนี้จริงวะสาระนะ
สาระสาระสาระ
เอองั้นเดี๋ยวมึงมาเป็นผู้ชมไหมมาดูเล่นเหมือนเดิมไหม
อ่าได้ได้เดี๋ยวเออก็เดี๋ยวเป็นผู้ชมแล้วกันว่าเอาแค่ด่านละห้าร้อยแต้มก็ก็ไม่น่ายากไหมใช่ไหมน่าจะแป๊บเดียว
อืมไม่ได้ยากไม่ได้ยากโอเคงั้นเดี๋ยวขอไปเตรียมการก่อนเนาะ
เออ setting setting
โอเคครับสักครู่ครับผม โอเคก็ถึงที่เล่นกิจกรรมที่เรียบร้อยแล้วมินา
ครับผมครับผมครับผม
ก็ไอบิ๊กก็ออกเกมไปแล้วเนาะก็ถือว่าไอตัวเล็กนี่เบบิ๊กแล้วกัน
เออกูคือเอนโดราจังไปบอส
<laughs> ไว้โอเคก็กิจกรรมก็จะเล่นที่เกาะเนาะมีทั้งหมดเจ็ดจุดก็จุดตามที่มันบอกตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเลยแล้วกันเนาะมันได้ทำอะไรอะตีมอนเหรอบิ๊กหรือว่าเป็นแบบ
ตีมอนเฉยๆเหมือนแบบว่ามันจะมีเอ่อแต้มอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีความสำเร็จบอกแหละว่าตีอันนู้นได้แต้มเท่านี้อะไรเงี้ยครบพันแต้มก็ได้ของครบสองพันแต้มได้ของว่าไป
อ่าโอเคไหนดูซิทำอะไรบ้างเมื่อเข้าร่วมท้าทายกับเราไม่มีกดยากใจเรื่องตัวคนในส่วนของกับส่วนเพื่อน แล้วไม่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 
เฮ้ยต้องใช้อันนี้ด้วยเหรอ
โอ้หรอเออจะสูบถุงทิ้งบนสนามมันอะไรแบบอ่าก็ประมาณว่า
เฮ้ยอะไรโอ้ยมีบ้าข้างด้วยบ้อสมีแบบ
โอ
berserk ด้วย berserk
อีเออ berserk เลยเหรอแบบไปเลย berserker อะไรอย่างงี้ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนเอาของมาก่อนเอ้ย เป็นไง
มันใช้จริงเหรอวะอันเนี้ย
เอออาจจะใช้นะก็มาบอกให้ใช้อ่ะลองเลยนะนะ
เออไปเลยไปเลยอ่ะอันนี้ของของวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
<laughs>
อ่ะยากสุดเลยบอสยากสุดเลยนี่มันมีเขียนด้วยนะกลไกพิเศษการท้าทายนี้อ่ะเพิ่มความเสียหายปฏิกิริยานำไฟฟ้าของตัวละครขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะบอส้
โอ้ โอ ไม่แต่กูไม่มีไฟฟ้าเดี๋ยวก็เอาตัวนี้แหละ โอ้
โอ้ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออเอ้ยไม่เห็นมีตีมอนเลย ยิงเฉยๆอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออแล้วแต่ด่านวะอันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
逃げようなんて思わないでよね。
ขาเตดา
รวบก่อนรวบก่อน เอ้ยมันบอกว่าไฟฟ้าเยอะขึ้นแล้วทำไมมันเป็นมอนสายฟ้าดิ
เออเออว่ะ
ใช่ไหมเอ้ยมันมันเราเราเราต้องยิงก่อนใช่ไหมต้องยิงก่อนใช่ไหมหนึ่ง
น่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่
ปึ๊บ อุ้ยแล้วก็เราได้เออ
โอ้ยมึงมึงได้ร้อยสามห้าคะแนนบอสอ๋อเหมือนแบบมีอะไรขึ้นมาก็ต้องทำไปเรื่อยไหมประมาณนี้ป่ะ
หรออาจจะใช่นะอาจจะใช่ โอ้มันเยอะจังเลยอ่ะ
ตีช้าจังเลยอ่ะ
มอนมันอึดอยู่นะเอ๊ะไอแผ่นมันอยู่ไหนหมดวะเหี้ยมองเชี่ยไม่เห็นเลยไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปิ้ว
เฮ้ยบอสบอสครบแล้วฮะจะจะห้าร้อยแล้วบอส
โอ้โหเอาเอาแค่ห้าร้อยเองเหรอ
ไปห้าร้อยพอแล้วเฮ้ยบอสนี่ไงบอส berserk ไม่ถึกเหรอมันมันมันถึกหรือมึงกากอะบอส
เฮ้ยตัว berserk berserk แวะไปดิ มันมันถึกมันถึกมันถึก
เฮ้ยบอสไออันนั้นมันมีวิงวิงด้วยบอสดูดิ
ไหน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 
อันอันเออเออ
อุ้ยอันเนี้ยนะ อุ้ยแสดงว่าต้องได้แต้มเยอะแน่เลยอุ้ย
เออเออเออ
เออยิงให้หมดอุ้ยแต้มครบแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้พอมึงไม่ได้ตีด้วยมันดูเหงาเหมือนกันเนี่ย
เออแต่ถ้าเกิดกูตีด้วยมันก็จะเร็วกว่านี้หน่อยนะ
ดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยบิ๊ก berserk berserk
เฮ้ย ไอไอบอสไอบอสเราแต้มมึงหายไปไหนอ๋อไอ้เหี้ยกูดูผิดโทษ
ไปดูแต้มยี่สิบไปเนี่ย
เออมาเอากี่แต้มนะสองพันใช่ไหมถ้าเกิดเอาสูงสุดของมันใช่ป่ะ
อืมน่าใช่นะโอ้ยแต่ใช้เวลานานเหมือนกันนะจุดนึงอะ
ก็แบบเคลียร์เร็วก็ได้แต้มเยอะแม่เพราะมอนมันเกิดได้เรื่อยนี่ใช่ป่ะมันไม่น่ามีมอน
เออเนาะอาจจะใช่อาจจะใช่ อืม
จากที่กูดูนี่รู้สึกว่ากิจกรรมนี่ก็ดูแบบตีเฉยๆเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ
อืมไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่
เอ้ยแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกจุดแม้จุดอื่นอาจจะมีอะไรแบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจแบบตื่นตื่นตื่นตระหนกเลยว่า
โอ้ โอ้ตื่นตระหนกเลยอาจจะเป็นแบบว่ามีอะไรแปลกๆมาให้เราเล่นใช่ไหมอุ้ย
เออเออใช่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 
ยิงกันยิงกันยิงกัน โอ้โหโจรโจรวิกโจร โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเตะกูไอ้สัตว์ อีกสามสิบวิเอง
เฮ้ยมันไม่ถึงสองพันแน่เนี่ยบอสซื่อ
ถึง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 โอ้เอออุ้ยเผาไหม้ระเหยเผาไหม้ระเหย
เนี่ยเอาตัวไฟฟ้ามาน่าจะเร็วนะเห็นเนี่ยมันก็มอนก็ปกติป่ะมันก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
อืมแต่ผมไม่มีไฟฟ้าเลยดิ
ไอ้บอสขาดอีกร้อยสิบแต้มไม่ทันนะเนี่ยบอส
อุ้ย มันมี <laughs>
นี่ไงมันคูณไปแล้วรอตัวคูณเนี่ยอะไรเฮ้ย
อ๋อนี่กูแพ้แล้วเหรอ
เฮ้ยหรือว่ากิจกรรมนี่มันถึงสองสองพันยากกว่าที่คิดว่า
เออป่ะแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูฟันค้างอ่ะหยุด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 โอเคอ่าไหนดูซิก็เมื่อกี้เป็นจุดไหนวะอาจจะเป็นจุดแรกพอดีเลยป่ะอุ้ยจุดแรกพอดีเลย
โอ้จ้าละ
อ่าก็กิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะแบบว่าเหมือนลงลงนี้เนาะเรางั้นเราไปอันสุดท้ายไหมเพราะว่าคิดว่าความต่างระหว่างหนึ่งกับสุดท้ายนี่มันน่าจะต่างกันเยอะเลยนะ
อ่า อ๋อเอ้ยแต่มันมีเขียนคำอธิบายไว้ด้วยนะว่าแบบว่าเจอตัวอะไรดูดีป่ะอยู่ๆรูนการ์ดและรูนเกนเดอร์ที่หลับมาอย่างยาวนานก็ตื่นขึ้นเกิดเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวง
อ๋อ อุ้ย
อย่างไรก็ตามในการต่อสู้ครั้งนี้การโจมตีที่จุดอ่อนนั้นเป็นดังกระสุนศักดิ์สิทธิ์
โอ้
การโจมตีขณะที่เคลื่อนไหวอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับศัตรูนะเครื่องหมายตกใจหนึ่งตัวโอ้โหย
โอ้ อุ้ยอย่างนี้แสดงว่าต้องแบบว่าเอาปืนไปยิงมันไหมกับกระสุนพระราชทาน
เฮียมีตัวใช้ปืนด้วยเนี่ย
อ่างั้นงั้นเดี๋ยวเราไปอันสุดท้ายกันเลยแล้วกันเนาะ
อ่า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 
อ่าอยู่ก่อนนี้อยู่ก่อนนี้ อืมก่อนที่
เฮียกระสุนศักดิ์สิทธิ์กับบอส
โอเคก็เรียกว่าเมื่อกี้ผมจัดตัวพลาดไปนิดนึงนะเดี๋ยวขอจัดตัวดีๆแล้ว
พลาดตรงไหนวะ
เอาตัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง
โอ้แต่ที่เอามานี่ก็ห้าดาวสามตัว <laughs> แต่ละตัวที่ top tier เท่านั้นเลย
<laughs> มันตียังไง ดี พี เอส มันหลายตัวเกิน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอ่อน่าจะประมาณนั้นแหละเปลี่ยนเป็นจงลี่ตัวหนึ่งเพิ่มแบบว่า damage เอ โอ อี อ่ะบิ๊กนึกออกไหม
โอ้ เอล อี เอล วี
ใช่แล้วครับผม
ไม่เออแต่มีธนูแล้วตัวหนึ่งก็น่าจะได้นะอันนี้เขาบอกว่าต้องเน้นแบบว่ายิงที่จุดอ่อนนะบอลนะเพื่อแบบว่าเป็นกระสุนศักดิ์สิทธิ์ด้วยวะ
ได้โอ้ผมยิงแม่นด้วยสิยิงดูดอนอะ
อืม
วิ่ง ไปเลยอันสุดท้ายเลย
ฮึบ
เฮ้ยอุ้ยเป่าเลือด
อุ้ยขยับด้วยขยับด้วย
อู้ อือหือยิงยากจริงยิงยากจริง
เออโง่ไปเลย
เออยิง
<laughs> ไม่แหลกก็โง่อะเมื่อกี้
ไอ้ไอ้เหี้ยไม่โดนจริงว่ะอันนี้ไม่โดนโอเคโอเคเอ้ยมันเป็นไงต้องเจอกระสุนศักดิ์สิทธิ์ เออวิ เอ้ยล้มล้มล้มเลยล้มเลยล้มเลย
คือถ้ามันล้มมันจะปอดลงเหรอใช่ป่ะประมาณนี้ไหม
อาจจะใช่ละโอ้โห
โอ้ยเมื่อกี้หมื่นแปดเลยโอ้โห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 
โอ้โห โอ้ปอดจริงปอดจริงปอดจริง เอ้ยวันดาวเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว กระสุนศักดิ์สิทธิ์
กระสุนศักดิ์สิทธิ์
ไปน้ำไปน้ำ อือ
เอ้ยมึงแบ่งเวลาไปนั่นบ้างดิไปไปเอาเอาลูกบอลไปโยนใส่บ้างดิ
มันล้มอยู่อ่ะมันล้มอยู่อ่ะขอตีกันขอตีกัน
เนี่ยเราแท่นมันก็หายเนี่ยเนี่ยแผ่นมันหายไปแล้วเนี่ยบอสมันต้องแบบว่าเกิดปุ๊บก็โยนทีนึงอะไรเงี้ยไม่งั้นแต้ไปโอ้ยเกเดอร์เกเดอร์
อ๋อ โอ้โอ้กระสุนวิญญาณเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ยชาร์จชาร์จชาร์จ
อืมเกือบไปแล้วไหมล่ะยิงแบบเออ
อ่ะยิงซะหน่อย
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีแล้วไม่มีแล้วอุ้ยอุ้ยบอสบีมบีม
กระสุนวิญญาณอุ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ โอ้
ไอ้บอสลูเกนเดอร์จุดอ่อนมันอยู่ที่ตาเหรอบอสใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เอ้ยรอแป๊บนึงนะมึงอะเออไม่เสียงแหบเลยสัส
ไอ้บอสแต่ปกติลูเกนเดอร์นี่ที่ขามันจะขึ้นไฟด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่ามันต้องดูแม่ว่าแบบว่ามันขึ้นไฟตรงไหนได้ได้ได้
ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่เอื้อ อุ้ยโดนยังไง
ล่วงไหมล่วงไหมอ่ะไม่ล่วงเหรอ
โอ้ยไฟดับไฟดับ
เนี่ยเนี่ยมันก็จะจะขึ้นที่ตามันก็ยิงตาก่อนดิบอสมึงโง่ปะเนี่ย ยิงเฮ้ยเล็งหน่อยดิวะ
เออเออเออ เฮ้ยนี่ไงโอ้
โอ้ยกว่าจะเล็งเสร็จไอ้เหี้ยแสงมันหายไปแล้วบอส
โอ้ตัวมันแปลกๆอ่ะ
ตัวมันไปแปลกไม่ได้ตัวแปลกมึงอะแปลกไอ้เหี้ย
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าบังอย่าบังอย่าบังจอ
คือ ไอ้บอสอย่างนั้นก็ถึงกดสิไอ้เหี้ย
เอ้า <laughs> โอ้ยสองตัวสองตัว ถึงเท่าไหร่ถึง
สักเซดา
ถึงห้าร้อยแล้ว
ถึงห้าร้อยแล้วเนี่ยอันนี้คือ success แล้วนะ
โอ้เจ็บเลยเจ็บเลย
เฮ้ยแต่จริงถ้าเกิดดูจากด่านเมื่อกี้ว่าไอ้ด่านแรกที่มึงเล่นนะว่าถ้าเกิดว่ามันเกินพันแต้มมาแล้วแล้วมันไม่ถึงสองพันเงี้ยว่ามึงก็แทบจะไม่ต้องเล่นต่อแล้วก็ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้อะไร
เออว่ะเฮ้ยแต่มันก็ได้อันสองอ่ะ
ก็การสอบมาใช้พันแต้มกันเนี่ยก็ถึงกัน
อะไรเคเคเคอุ้ยอันนี้มีแสงด้วยพิว ไหนอีกไหนอีก อุ้ยกูจะกดตัวแทรกอีกรอบทำไมล่ะ
โอ้ยโอ้ยบอสมึนเนี่ยบอสมึนเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยหายไปแล้วเฮ้ยดองกันกระสุนวิญญาณ เอ
โอ้คนแม่นเลยคนแม่นเลย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยบอสมันมีเรื่องย้อยด้วยธนูอ่ะบอส
เอ้ย เออเออโอ้ยไม่รู้ว่าไม่ได้เล่นอ่ะไม่ได้เล่นบ่อยอ่ะ อืม เออแปะน้ำหมด โอ้วันดาววันดาววันดาว
โอ้ยบอสตัวนี้ทันป่ะบอสอีกเก้าวินาทีอะบอส
ทัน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 เทนโนประตู อีห้าหมื่นห้าหมื่น เฮ้ยทันแล้วตายแล้วไอ้ยคอยอันนึง
เฮ้ยยิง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 
ไอ้ไอ้เหี้ยเบี้ยว ไอ้เหี้ยเบี้ยว
เราโลกอ่ะ <laughs> เราโลกอ่ะ
โอ้ไม่เลยพี่เดียวเองอ่ะเป็นใครกันก็ลบป้าอะไรเด้อ ก็น่าจะเสร็จแบบว่าสองอันเหมือนเดิมแล้วอ๋อแต่จริงๆแล้วอันสุดท้ายก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะแบบ
ดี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 ครับดีครับดีครับอันนี้ดีเลยดีเลย
เออดี ดี มันไม่ถึงอะเราก็ช่างมันเถอะนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะสรุปกิจกรรมง่ายๆแล้วกันนะ
อืมเอาจริงคนดูมาถึงนี่ก็น่าจะสรุปเองได้นะบ้างไม่มีอะไร
เฮ้ยก็ให้กูทำตัวเป็นคนมีความรู้หน่อยไม่ได้อะ
โอเคโอเคโอเคอ่าสักหน่อยสิ
อ่ากิจกรรมก็เปิดที่เกาะเนาะเล่นตรงเกาะแล้วก็มีทั้งหมดเจ็ดจุดนะก็ถ้าเล่นตามวันที่ผมเล่นก็น่าจะเปิดครบทุกจุดละแต่ละจุดนี้ก็ต้องเก็บแต้มให้ครบ
อืม
สองพัน นะก็จะได้ของรางวัลครบตามที่มันบอกเลยแต่ถ้าไม่ครบจริงๆเอาแค่ห้าร้อยเอาแค่ Primogem ก็พอแล้วนะฮะก็ถ้า Primogem มีทั้งหมดเจ็ดอันก็หกคูณเจ็ดก็ได้เท่าไหร่ก็คือ Primogem เท่านั้นแหละนะ
สี่ร้อยยี่สิบหรือเปล่า
ใช่เออใช่สี่ร้อยยี่สิบ
หกหกสามหก
สี่ร้อยยี่สิบครับ
หกเจ็ดสี่สองอ่าสี่ร้อยยี่สิบ
อ่าก็ได้สี่ร้อยยี่สิบ gem เลยก็สามารถเปิดได้ทั้งหมดแปดไอ้สามเม็ดเลยใช่ไหมสามโลประมาณสามโลได้
เออสามโลไม่ถึง
เออประมาณประมาณไงก็บอกอยู่ประมาณนะฮะ
สองโลเองสองโลกว่า
เออเออสองก็ได้อะ อย่างนี้ก็เรียบร้อยไหมบิ๊ก
อือฮึ
นะก็ไม่มีอะไรแล้วก็เรียกมาเล่นให้ดูเฉยๆก็ดองไว้ซะเยอะเลยแต่ก็เล่นเกิดเสือกเล่นไม่ครบเลยนะ
<laughs>
ไม่รู้จะดองไว้ทำไมเหมือนกันโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์
ไอ้บอสตัวกูหายไปไหนไม่รู้
อ่ะเอ้ยเออว่ะไอพี่หายไปไหนวะ
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
เก็บเลยเอามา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 เลยไอ้หมา
เอ๊ะ
เอ๊ะโอเคครับก็สำหรับนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเพื่อให้เราไปพัฒนาคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม
เนี่ยเอ้ยทำเสียงเป็นเอนโดล่าหน่อยไม่ได้ครับ
อาจจะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เป็นเฮียอะไรสัตว์ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อุ้ยมันมายังหน้าพอดีเลยพี่เมื่อกี้
โอ้ยโคตรเทพเลยโคตรเทพเลย